กล้าไม่ไป
ไม่ค่อยตามหรอก
เออ เดี๋ยวเอาข้าว
สบายใจมาก
มีหลายเสียง เดี๋ยวดู Akrapovic แท้ด้วย
ไม่ค่อยสนใจเราที่บ้านก็อย่างนี้แหละ
นี่คาดว่า
อันนี้ท่ออะไร
ถ้าเพชรมันขึ้น
เดี๋ยวฟังสองคันเลยเดี๋ยวฟังคันนี้ก่อน
นี่ท่อของ ลูมไรเดอร์ สูตรไส้ใน
เดี๋ยวฟังคันนี้ก่อนทีละคันเดี๋ยวไม่รู้เรื่อง
3 นิ้ว
ยอมรับเลยว่าเสียง
เดี๋ยวผมรีบใส่หมวกนะเดี๋ยว
เสียงมันดูเนาะ
เสียงนุ่ม
นี่เดี๋ยวฟังของนกเป็นฝาแฝด
ไม่ฝ่าแล้วพี่เขาเปลี่ยนลายหนีแล้วอ่ะ
ๆอานุรีวิวรถหน่อย
ก่อนอื่นต้องสวัสดีพี่ๆทุกคนก่อนเลยนะฮะ อันนี้เป็นท่อ Akrapovic
แท้ไหมเนี่ย
แท้ครับ
ถ้าคว่ำอย่างนี้ฮาเลยนะ
ตัดออกตัดออก
เบี้ยวเขาเดินออกมาดูแล้วเบี้ยว
ประมาณนี้นะ
รอลืมเลยอันนี้ไปคืนเขาก่อน
อ่ะ
ยังตั้งไม่ดีนะ
ลองเสียงเวฟหน่อย
เอ้ยลองคันนี้บ้างคันนี้บ้าง
พี่จะไปไหน
เอาไปคืนเขาลืม
ไม่ต้องอย่าดิโอ้ไม่โชว์พลังเลย แล้วเราไม่มีอะไรต้องสู้เลยนมก็ไม่แข็ง